เนี่ยแหละ ชีวิตตอนเราเป็นเด็กๆเราก็เล่นกันแบบนี้แหละครับ ตอนนี้มาเจอลูกเจอหลาน อากาศร้อนไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน ก็เล่นตามกกไม้เล่นขี้ดินขี้ทราย ของธรรมชาติ เด็กอย่างเนี้ยเป็นเด็กที่แข็งแรงโรคภัยไม่ขาด เข้าใกล้หรอกเพราะว่ามีธาตุอาหารทั้งหมด ธาตุดิน ธาตุทรายมีอยู่พร้อมหมด
ปะทูโซ
นั่นไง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 ว่าแล้วว่าเลย